สวัสดีครับ FC แฟนคลับแฟนหมอลำทุกๆ ท่านนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นกับวงหมอลำแพรวพราวแสงทองกันแน่นะครับ FC ทุกๆ ท่าน มันน่าตกใจนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อคืนนี้เนาะ วงหมอลำดังนะครับ ไปเปิดทำการแสดงที่พัทยานะครับ แต่ว่าไร้ผู้คนเข้ามาชมเนาะ เรียกได้ว่ามีคนเข้ามาดูการแสดงนี่น้อยมากๆ เลยนะครับ อย่างน่าใจหายเลยเนาะ ไม่รู้ว่าคนดูหายไปไหนกันหมดนะครับ มันก็มีชาวเน็ตต่างๆ ก็ได้แสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายเลยนะครับ มีการแชร์คลิปลงในโลกโซเชียลเนาะเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็ได้เข้าไปดูในเพจสบายดีทูเดย์เนาะ ในโซเชียลนะครับ ใน TikTok ก็เยอะแยะเลยนะครับ ได้เห็นบรรยากาศหน้าเวทีนี่นะครับ เรียกได้ว่าแทบจะไม่มีที่ยืนนะครับ แต่ว่ามันมีที่นอนเยอะ ไม่มีคนจริงๆ นะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่ก็ได้มีชาวเน็ตต่างๆ ก็ได้มาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายเลยนะครับ บางคนก็บอกว่า โอ้ย มันช่วงหัวค่ำรูปภาพนี้นะครับ ถ้าคุณเข้ามาดึกๆ หน่อย คนก็จะเยอะเป็นธรรมดานะครับ การแสดงความคิดเห็นของชาวเน็ตนะครับ บางคนก็บอกว่าช่วงนี้เป็นอาจจะใกล้สงกรานต์นะครับ มีคนกลับบ้านกันเยอะนะครับ เพื่อไปร่วมงานสงกรานต์ที่บ้านเกิดเนาะ ไปพบปะญาติพี่น้องที่บ้านเกิดนะครับ อันนี้ก็มีส่วน อาจจะมีส่วนนะครับ เป็นไปได้นะครับ และบางคนก็ได้แสดงความคิดเห็นบอกว่า โอ้ย อาจจะเป็นพื้นที่ที่ไม่มี FC ของตนเองนะครับ มันก็น่าเห็นใจเนาะ ชีวิตศิลปินนะครับ มันไม่มีอะไรแน่นอนจริงๆ นะครับ บางพื้นที่ทำการแสดงนี่คนก็เยอะจริงๆ เลยนะครับ บางพื้นที่ไปทำการแสดงนี่คนก็น้อย มันก็แล้วแต่พื้นที่หรือเปล่านะครับ แต่ว่าเมื่อคืนนี้เนาะ หมอลำดังแพรวพราวแสงทองนะครับ ไปทำการแสดงนี่เรียกได้ว่าไม่มีคนจริงๆ เลย อาจจะเป็นภาพที่เราเห็น อาจจะเป็นภาพหัวค่ำก็ได้นะครับ แต่ว่าดึกๆ อาจจะมีคนเยอะเนาะ อันนี้เราไม่ได้อยู่ในพื้นที่นะครับ FC ทุกๆ ท่าน หากท่านได้อยู่ในพื้นที่เนาะ ในงานที่วงหมอลำทำการแสดงนะครับ ยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาหน่อยเนาะว่าเป็นยังไงนะครับ แต่ละที่แต่ละแห่งมันอาจจะไม่เหมือนกันครับ เป็นบางพื้นที่คนอาจจะชอบหมอลำ บางพื้นที่อาจจะไม่มีคนชอบหมอลำก็เป็นไปได้นะครับ และที่สำคัญเลยนะครับ บางคนเขาก็แสดงความคิดเห็นบอกว่าอาจจะมีข่าวลบๆ ลงในโซเชียลเยอะนะ ข่าวการที่ผิดศีลเนาะ ผิดศีลข้อ 3 นะครับ หรือว่าข่าวที่แซะกันไปแซะกันมานะครับ ทำให้มีการโต้แย้งกันระหว่าง FC แต่ละฝ่าย อันนี้ก็เป็นไปได้นะครับ แต่ว่าในอดีตเนาะ ในอดีตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวงหมอลำ หรือว่าจะเป็นวงลูกทุ่งดังๆ หรือว่าจะเป็นนักแสดงนะครับ มันไม่มีใครที่จะจีรังยั่งยืนได้สักคนนะครับ มันย่อมมีขึ้นมีลงเนาะ ดังได้มันก็ร่วงลงมาได้ มันก็เป็นธรรมดา เป็นวัฏจักรของนักแสดงนะครับ เป็นวัฏจักรของโลกนะครับ มันก็ย่อมมีการเสื่อมสลายเป็นธรรมดาเนาะ โด่งดังมานาน มันก็จะมีลูกคลื่นลูกใหม่ขึ้นมานะครับ ยิ่งสมัยนี้วงหมอลำก็เยอะนะครับ มันมีวงหมอลำให้เลือกหลากหลายนะครับ ดาวรุ่งใหม่ๆขึ้นมาเยอะแยะ วงเก่าๆที่ว่าโด่งดังมานานก็จะดรอปลงดรอปลงนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ กระแสสังคมนี่ก็สำคัญเลยนะครับ ถ้าหากว่าเราไปสร้างกระแสอะไร สวนกระแสความรู้สึกของคนส่วนใหญ่ของประเทศนะครับ ก็จะทำให้งานของเรานี่ดรอปลง ดรอปลงนะครับ มันก็เป็นไปตามวัฏจักรเนาะ อันนี้เราก็ต้องรอดูอีกทีนะครับ ไม่แน่นะครับ ชีวิตการเป็นศิลปินมันก็ไม่มีอะไรที่แน่นอนนะครับ บางแห่งบางพื้นที่ทำการแสดงนะครับ อาจจะไม่เสมอกันนะครับ บางแห่งก็มีคนดูเยอะ บางแห่งก็มีคนดูเยอะ บางแห่งก็มีคนดูน้อยนะครับ มันก็เป็นธรรมดาของบรรดาศิลปิน ไม่ว่าวงหมอลำใดๆก็ตาม ก็จะเจอสภาพนี้เหมือนกันนะครับ เราก็ต้องรอดูต่อไปว่าอนาคตข้างหน้า วงหมอลำแพรวพราวแสงทองนี่จะกู้ชื่อเสียง หรือว่ามีบรรดา FC ต่างๆ นี่เข้ามาชมมากเหมือนอย่างแต่ก่อนไหมนะครับ มันก็ต้องรอดูต่อไปนะครับ ไม่ใช่ว่าจะมีแต่วงหมอลำแพรวพราววงเดียวนะครับ วงอื่นๆก็เคยเป็นแบบนี้นะครับ มีทั้งคนดูเยอะและคนดูน้อยนะครับ อันนี้เราก็ว่ากันไปเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในพื้นที่ไง มันต้องรอเวลาพิสูจน์นะครับ FC ทุกๆท่าน